กลับสวัสดีมิตรรักแฟนหนังทุกท่านครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม Mozz Video เมื่อสองพี่น้องต้องเข้าไปติดอยู่ในโลกของละครสีขาวดำ แต่แล้วทั้งสองกลับทำให้โลกแห่งนั้นเริ่มมีสีสันขึ้นมา เรื่องราวจะเป็นอย่างไร มารับฟังไปพร้อมๆกันครับ กับการสปอยหนังเรื่อง Pleasantville เมืองรีโมทคนทะลุมิติมหัศจรรย์ ในยุคที่รายการโทรทัศน์กำลังรุ่งเรือง มีรายการต่างๆ มากมายให้ผู้ชมตัดสินใจเลือกดู ช่องที่มีชื่อว่าทีวีไทม์ได้เสนอละครทีวีย้อนยุคสีขาวดำที่ชื่อว่าบ้านแสนสุขฉายทุกวันศุกร์ซึ่งละครก็มีผู้ชมให้ความสนใจอย่างมาก แถมรายการยังมีการร่วมสนุกตอบคำถามให้เงินรางวัลแก่ผู้ชม หนังตัดมาที่พระเอกของเราครับ เดวิดหนุ่ม high school ขี้อาย ที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ เขากำลังชวนสาวคนหนึ่งไปออกเดท เธอเป็นสาวฮอตในโรงเรียน แต่เดวิดเนี่ยก็ชวนโคตรไกลครับ ห่างเป็นกิโล คงจะได้ยินหรอกมั้ง แถมสาวคนนั้นเนี่ยยังยืนคุยกับผู้ชายอีกนะ เดวิดเนี่ยก็ยืนเขินคิดเองเออเองซะงั้น เดวิดเขาเป็นคนไม่มีอะไรโดดเด่นมากมายครับ ใช้ชีวิตปกติทั่วไป สิ่งที่เขาโปรดปรานเป็นอย่างมากเนี่ยก็คือ ละครทีวีบ้านแสนสุข ซึ่งเขาเนี่ยก็ชอบมากๆเลยนะ ดูวนไม่รู้กี่ร้อยรอบแล้ว เรียกว่าจำบทพูดของตัวละครเนี่ยได้ทุกตัว ละครบ้านแสนสุขเนี่ยจะเป็นคล้ายๆซิทคอมบ้านเราเนี่ยแหละครับ จะถ่ายทอดถึงครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่อยู่กัน 4 คน พ่อแม่ลูกอีก 2 คน ในเมืองแสนสุขที่มีแต่สิ่งดีงามทั้งนั้น ซึ่งต่างจากชีวิตจริงของเดวิดเพราะเขาอาศัยอยู่กับแม่ที่หย่ากับพ่อแล้ว และเธอก็มักจะทะเลาะกับพ่อเป็นประจำ เดวิดมีลูกพี่ลูกน้องญาติกันที่ชื่อว่าเจนนิเฟอร์ครับ ซึ่งนิสัยต่างจากเดวิดอย่างสิ้นเชิง เพราะเธอเนี่ยเป็นสาวเปรี้ยวมีความมั่นใจ ซึ่งวันนี้เธอก็ได้ชวนฮาร์เวิร์ดหนุ่มสุดฮอตในโรงเรียนไปดูคอนเสิร์ต MTV ที่บ้านด้วยกัน เพราะแม่เดวิดเนี่ยไม่อยู่บ้าน พอตกเย็นในวันนั้น หลังจากที่แม่เดวิดไม่อยู่บ้าน เจนนิเฟอร์ก็แต่งตัวสวยเช้งเพื่อรอฮาร์เวิร์ดมาดูคอนเสิร์ต MTV ด้วยกัน ซึ่งก็เป็นเวลาฉายเดียวกับละครทีวีบ้านแสนสุข แถมเป็นตอนโปรดของเดวิดที่เขารอมาเป็นปีทำให้ทั้งคู่นั้นทะเลาะกันแย่งรีโมททีวี จนรีโมทน่ะหล่นแตกเละไปหมด แถมทีวียังเป็นรุ่นที่ต้องใช้รีโมทเปิดเท่านั้น เดวิดเนี่ยก็โกรธโมโหใหญ่ แต่จู่ๆก็มีเสียงกดกิ่ง เจนนิเฟอร์ก็เลยไปเปิด นึกว่าเป็นหนุ่มที่นัดไว้ แต่พอเปิดเนี่ยกลับเป็นช่างซ่อมทีวีซะงั้น แถมช่างเนี่ยยังบอกว่ารู้นะว่าพวกเขาเนี่ยต้องการความช่วยเหลือ เจนนิเฟอร์ก็ทำหน้างงๆรู้ได้ไงวะ ซึ่งตาลุงช่างซ่อมทีวีเนี่ยก็เข้าไปหาเดวิดและบอกว่าแค่นี้เนี่ยซ่อมแป๊บเดียว เดวิดเนี่ยก็บอกว่าผมเนี่ยไม่ได้โทรตามช่างเลยนะ ช่างก็บอกว่างั้นเราทั้งสองเนี่ยคงโชคดี เดวิดเนี่ยก็เลยให้ลุงแกซ่อมครับ พอจะถึงเวลาที่บ้านแสนสุขจะฉายแล้ว ซึ่งลุงเนี่ยก็ดันบอกว่าชอบละครนี้เหมือนกันเลย แกเนี่ยก็เลยถามคำถามเกี่ยวกับละครใส่เดวิด เดวิดเนี่ยก็ตอบได้หมด แถมคำถามยากๆเนี่ยเดวิดก็ตอบได้ ลุงเห็นเดวิดตอบได้หมดเนี่ยก็อึ้งๆ และได้ยื่นรีโมททีวีอีกตัวให้ โดยบอกว่ารีโมทตัวนี้เนี่ยดีกว่ารุ่นของเดวิดเยอะ ลุงเนี่ยให้เอาไปใช้ฟรีๆเลย และลุงเนี่ยก็ออกจากบ้านไปโคตรพิลึก ซึ่งพอเดวิดเปิดทีวีเท่านั้นแหละ ทีวีเนี่ยก็เปิดปกติไม่มีปัญหาอะไรจ้า เขาเนี่ยก็เลยเปิดช่องบ้านแสนสุขดู แต่สองพี่น้องนะก็แย่งรีโมทกันอีกรอบครับ โดยฉากเหมือนกับละครเปี๊ยบเลย แต่แล้วเจนนิเฟอร์ก็ไปกดปุ่มอะไรสักอย่าง จนทั้งสองเนี่ยถูกดูดเข้าไปในโลกของละครบ้านแสนสุข ที่มีแต่สีขาวดำ โดยทั้งคู่กลายเป็นตัวแสดงในละคร เดวิดเนี่ยกลายเป็นลูกชายที่ชื่อกัส ส่วนเจนนิเฟอร์เนี่ยกลายเป็นลูกสาวที่ชื่อว่าแมรี่ซู ทั้งสองเนี่ยก็พากันงงมากครับ ไม่นานตัวละครที่เป็นพ่อก็เดินมาหาทั้งสองทำให้พวกเขาเนี่ยยิ่งมั่นใจว่าพวกเขาเนี่ยติดอยู่ในโลกละครจริงๆ และตาลุงซ่อมทีวีเนี่ยจู่ๆก็โผล่มาในทีวีซะงั้น โดยเรื่องทั้งหมดเนี่ยก็เกิดขึ้นเพราะแกนั่นแหละ แกเนี่ยบอกว่าตามหาแฟนพันธุ์แท้ที่รู้เรื่องทุกอย่างเกี่ยวกับบ้านแสนสุขมานานแล้ว ซึ่งก็ได้เจอคนอย่างเดวิดสักที ก็เลยจัดให้ทั้งคู่เนี่ยเข้าไปในโลกละครซะเลย ไม่ถามสักคำ เดวิดกับเจนนิเฟอร์เนี่ยก็ขอให้ลุงเนี่ยพากลับบ้าน แต่ลุงเนี่ยก็โมโหซะงั้น บอกอุตส่าห์ให้สิทธิพิเศษ เลยบอกค่อยคุยกันใหม่อีก2อาทิตย์แล้วก็หนีไปเฉยๆและทั้งคู่นะก็เลยต้องใช้ชีวิตอยู่ในโลกของละคร โดยต้องเล่นตามบทไปนะ ซึ่งก็ได้เจอกับเบ็ตตี้ผู้เป็นแม่แห่งบ้านแสนสุข ที่ทำอาหารให้ครอบครัวกินทีเนี่ยกินได้ทั้งอำเภอเลย จากนั้นทั้งคู่ก็ไปสำรวจภายในเมืองครับ ซึ่งเดวิดเนี่ยก็รู้จักทุกคนรู้เรื่องทุกอย่างภายในเมืองเลยนะ เมืองแสนสุขเนี่ยแสนสุขสมชื่อเลยนะครับ จะไม่มีการโกหกหรือเสียใจ ไม่มีไฟไหม้ไม่มีฝนตกน้ำท่วม พนักงานดับเพลิงเนี่ยไม่รู้จักไฟด้วยซ้ำ ภารกิจหลักเนี่ยคือการช่วยแมว ไม่นานมาร์ตินหัวหน้าทีมบาสเกตบอลของโรงเรียนก็มาหาทั้งคู่ โดยในละครเนี่ยเขาคู่กับแมรี่ซูที่เจนนิเฟอร์เนี่ยเป็นอยู่ตอนนี้ พอเจนนิเฟอร์ได้เห็นมาร์ตินเนี่ยก็รู้สึกดีขึ้นเลยครับ เห็นหนุ่มหล่อไม่ได้เลยนะ เวลาต่อมาทั้งสองก็ต้องไปเรียนตามบทละคร โดยขณะที่เรียนอยู่เจนนิเฟอร์เนี่ยก็ได้ถามกับครูครับว่าอะไรอยู่นอกเมืองแสนสุข ซึ่งก็ทำให้ทุกคนนั้นพากันหัวเราะ เพราะไม่มีใครเคยได้ยินคำถามแบบนี้มาก่อน และไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีอะไรทางด้านเดวิดก็ได้ไปเล่นบาสกับทีม ซึ่งทุกคนในนี้เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์พิเศษ คือชูตยังไงท่าไหนเนี่ยก็ลงห่วงหมดเลยนะ โคตรเทพ และมาร์ตินเนี่ยก็ได้เข้ามาหา เพื่อจะให้เดวิดเนี่ยชวนแมรี่ซูหรือเจนนิเฟอร์เนี่ยไปเดทกับเขา โดยตามบทเนี่ยเดวิดจะต้องบอกว่าได้นะ แต่เดวิดเนี่ยกลับบอกว่าตอนนี้เนี่ยเธอคงไม่สะดวก ซึ่งผลข้างเคียงเนี่ยก็คือทำให้จักรวาลเนี่ยเกิดปั่นป่วนครับ จู่ๆมาร์ตินเนี่ยก็ชูตไม่ลงห่วงซะงั้นทำให้ทุกคนในนั้นเนี่ยงงมากพอเดวิดรู้อย่างนี้ เขาจึงไปขอให้เจนนิเฟอร์เนี่ยไปเดทกับมาร์ติน เพื่อจักรวาลของตัวละครเนี่ยจะได้ไม่ผิดเพี้ยนไป ซึ่งเจนนิเฟอร์นะก็ลังเล และบอกว่าเธอเนี่ยไปห้องสมุดมา แต่หนังสือเนี่ยมีแค่ปกไม่มีเนื้อหา แถมจุดไฟเผาอะไรเนี่ยก็ไม่ติดสักอย่าง แต่เดวิดนะก็ขอร้องให้เธอไปเวลาต่อมาเดวิดก็ไปทำงานตามบทละครที่ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดครับ ซึ่งก็ได้เจอกับบิลเจ้าของร้านที่นี่ โดยเดวิดเนี่ยไม่ได้มาทำงานหลายวันแล้วนะ ทำให้บิลเนี่ยทำงานไม่ได้ เพราะตามบทเนี่ยเดวิดจะต้องมาคอยช่วยเขา พอเดวิดไม่มาเนี่ยเขาก็เลยทำได้แค่เช็ดโต๊ะครับ ซึ่งก็เช็ดจนโต๊ะเนี่ยสีลอกหมดแล้วนะ เดวิดเนี่ยก็เลยบอกว่า ถ้าเขาไม่อยู่นะก็ทำเองได้เลย ซึ่งก็ทำให้บิลนั้นดีใจซะงั้น เพราะตามบทเนี่ยต้องรอเดวิดมาช่วย ทางด้านเจนนิเฟอร์ก็ได้มาเดทกับมาร์ตินที่นี่ แต่มาร์ตินก็เอาแต่พูดเรื่องน่าเบื่อ เธอเนี่ยจึงขอตัวเข้าห้องน้ำแต่ห้องน้ำก็ไม่มีแม้กระทั่งโถขี้ ซึ่งเธอก็ได้รู้ว่าที่นี่เนี่ยมีสถานที่ที่หนุ่มสาวจะไปพอดรักกันได้ ชื่อถนนคู่รัก เธอเนี่ยจึงชวนมาร์ตินไปที่นั่น เดวิดที่เห็นเข้าก็จะเข้าไปห้าม แต่ก็เข้าไปห้ามไม่ทันครับพอเจนนิเฟอร์กับมาร์ตินมาที่ถนนคู่รัก มันก็เป็นสถานที่ที่วัยรุ่นจะพาคู่เดทมาชมนกชมไม้กันแค่นั้น แต่แล้วเจนนิเฟอร์เนี่ยก็ได้จัดให้มาร์ตินเนี่ยชุดใหญ่ ทางด้านเดวิดก็กลับมาที่บ้าน บิลเจ้าของร้านอาหารก็ได้มาหาเขาเพราะเดวิดเนี่ยกลับมาบ้านก่อน ซึ่งก็ทำให้บิลเนี่ยได้เก็บร้านเองทำให้บิลเนี่ยดีใจมากๆเลยครับที่เขาเนี่ยได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ และบิลก็ได้เจอกับแม่ของเดวิดซึ่งก็ทำให้ทั้งสองเนี่ยมองตากันปิบๆซะงั้น ส่วนเจนนิเฟอร์ที่เสร็จกิจกับมาร์ตินแล้ว ซึ่งก็ทำให้มาร์ตินเนี่ยค้างพูดอะไรไม่ออกเลยนะถ้าเมื่อไปส่งเจนนิเฟอร์กลับบ้านเสร็จ ความชุ่มชื่นในหัวใจของมาร์ตินก็ทำให้ดอกไม้ดอกหนึ่งมีชีวิตสีสันขึ้นมาซะงั้นพอวันต่อมา มาร์ตินจึงไปเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนในโรงเรียนฟังครับ ว่าเขาเนี่ยได้มีอะไรกับเจนนิเฟอร์แล้ว ซึ่งก็ทำให้เพื่อนนั้นสนใจอย่างมาก เพราะในเมืองเนี่ยไม่เคยมีเรื่องเซ็กมาก่อน จนทำให้ทุกคนในทีมบาสเนี่ยชูตไม่ลงห่วงสักลูกเดวิดก็ได้ไปต่อว่าเจนนิเฟอร์ เพราะตอนนี้จักรวาลเนี่ยปั่นป่วนไปหมดแล้วนะ แต่เจนนิเฟอร์ก็บอกว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ยมันดีแล้ว เพราะเธอคิดว่าทุกคนควรได้ลองอะไรใหม่ๆ แถมตอนนี้หนุ่มสาวในโรงเรียนเนี่ยก็จีบกันเร่าร้อนขึ้น จนบางอย่างเนี่ยเกิดเป็นสีสันจากนั้นถนนคู่รักก็กลายเป็นที่ที่วัยรุ่นเนี่ยมาสะบือระหึ่มกันอย่างเมามัน ซึ่งก็เหมือนได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่างของผู้คน จนบางคนเนี่ยเริ่มมีสีสันขึ้นมา รวมถึงสิ่งของต่างๆภายในเมืองก็มีสีสันเช่นกันผู้คนในเมืองต่างเริ่มสงสัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ โดยเบ็ตตี้ผู้เป็นแม่ก็ได้เข้ามาถามเจนนิเฟอร์ว่าเธอเนี่ยไปทำอะไรกับมาร์ตินที่ถนนคู่รัก โดยแม่เนี่ยอยากรู้จริงๆนะ เจนนิเฟอร์เนี่ยก็เล่าให้แม่ฟัง จนแม่นั้นอยากลองขึ้นมา แต่พ่อเนี่ยก็คงไม่ยอมทำแน่ๆ เจนนิเฟอร์เนี่ยก็เลยสอนแม่ช่วยตัวเองซะงั้น เอาเข้าไป ซึ่งก็ทำให้แม่นั้นไปลองแช่อ่างน้ำ ลองทำตามที่เจนนิเฟอร์บอก จนร้องเสียงหลง พ่อนอนอยู่เนี่ยถึงกับงงและจู่ๆก็เกิดไฟไหม้ที่ต้นไม้หน้าบ้านเดวิดซะงั้น เดวิดเนี่ยจึงไปหาเจ้าหน้าที่ดับเพลิง แต่ก็ไม่มีใครรู้จักไฟไหม้สักคน รู้จักแต่ช่วยแมว เดวิดเนี่ยก็พาเจ้าหน้าที่มาที่บ้าน และช่วยสอนใช้สายยางดับเพลิง เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เพิ่งรู้ครั้งแรกครับว่าสายยางเนี่ยเอาไว้ใช้อย่างนี้ และทุกๆคนในเมืองเนี่ยก็มารุมดูไฟ เพราะไม่เคยเห็นกันมาก่อนเวลาต่อมาเดวิดได้เหรียญกล้าหาญจากนายกเทศมนตรีที่เขาได้ช่วยเจ้าหน้าที่ใช้สายยางดับเพลิง จากนั้นสาวที่ชื่อว่ามาร์กาเร็ตได้ทำคุกกี้มาให้เดวิดซึ่งจริงๆแล้วในเรื่องเนี่ยเธอเนี่ยมีคู่อยู่แล้วนะ แต่ตอนนี้เนี่ยจักรวาลคงปั่นป่วนมากครับ จนมาร์กาเร็ตเนี่ยมาชอบเดวิดเข้าซะงั้นและพอเดวิดมาทำงานก็ได้เจอคนจูบกันที่มีสีสันทั่วตัวเลย และเมื่อเข้าไปในร้านก็มีคนมารอถามคำถามเดวิดเต็มไปหมด ซึ่งก็มีคนถามเดวิดว่าเขาเนี่ยรู้วิธีดับไฟได้ยังไง เดวิดก็บอกว่ารู้จากที่ที่เขาเคยมานอกเมืองแสนสุข ซึ่งก็มีคนถามอีกว่านอกเมืองเนี่ยมีอะไร เดวิดเนี่ยก็เลยอธิบายไปครับผู้คนเนี่ยก็ฟังกันอย่างตื่นเต้นแถมตอนนี้หนังสือในห้องสมุดเนี่ยก็ไม่ได้มีเพียงแค่ปกเท่านั้นมีเนื้อหาแล้วเพราะเจนนิเฟอร์เนี่ยได้เล่าเรื่องในหนังสือคร่าวๆให้เพื่อนฟังแล้วเนื้อหานั้นก็มาเองซึ่งเดวิดเนี่ยก็เลยเล่าต่อให้จบเนื้อหาก็มาครบเล่มคนเนี่ยจึงแห่เอาหนังสือมาให้เดวิดเล่าให้ฟังครับเพื่อจะเอาไปอ่านซึ่งก็ทำให้ต่อมาเนี่ยห้องสมุดกลายเป็นที่นิยมแห่งใหม่ของเมืองเวลาต่อมาเบ็ตตี้ผู้เป็นแม่เนี่ยร่างกายกลับมีสีสันทั่วตัวจนเธอเนี่ยร้องไห้เพราะไม่กล้าไปพบกับพ่อเดวิดที่เข้ามาเห็นก็เลยช่วยเอาเครื่องสำอางเนี่ยมาปกปิดให้แม่จนกลายเป็นสีเทาเหมือนเดิมจากนั้นเดวิดก็ได้เอาหนังสือรูปวาดศิลปะมาให้บิลเจ้าของร้านอาหารดูพอบิลนั้นชอบงานศิลปะมากๆแต่บิลเนี่ยกลับตัดพ้อว่าเขาเนี่ยคงหาสีสันแบบในรูปมาฝึกวาดไม่ได้และเดวิดก็ได้ตัดสินใจไปชวนมาร์กาเร็ตออกเดทซึ่งมาร์กาเร็ตเนี่ยก็ตอบตกลงทำให้เดวิดเนี่ยดีใจมากๆเพิ่งชวนสาวสำเร็จครั้งแรกและเมื่อเขากลับบ้านเขาก็ได้มาเจอลุงซ่อมทีวีโดยลุงตอนนี้เนี่ยก็พูดกับเขาเสียงหวานเลยนะพอดูเหมือนจักรวาลในละครเนี่ยจะเพี้ยนไปหมดแล้วโดยจริงๆมาร์กาเร็ตเนี่ยเธอมีคู่อยู่แล้วแต่เธอเนี่ยดันมาจีบเดวิดแต่เดวิดเนี่ยก็ไม่สนใจลุงแล้วครับปิดทีวีหนีลุงเลยและเมื่อไปหาเจนนิเฟอร์ก็พบว่าเจนนิเฟอร์เนี่ยนั่งอ่านหนังสืออยู่ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเธอไม่ชอบอ่านเลยนะและเธอเนี่ยก็ถามเดวิดว่าทำไมเธอเนี่ยยังไม่เปลี่ยนสีสักทีทั้งที่เธอเนี่ยมีอะไรกับผู้ชายตั้งเยอะแล้วซึ่งเดวิดเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่รู้เวลาต่อมาเดวิดก็ได้พามาร์กาเร็ตเนี่ยมาเดทที่ถนนคู่รักซึ่งที่นี่เนี่ยก็มีสีสันสดใสเกือบทั่วแล้วนะตัดภาพมาที่เบ็ตตี้ผู้เป็นแม่เธอได้มาที่ร้านอาหารและได้เห็นงานศิลปะที่บิลทำเมื่อเธอเข้าไปเนี่ยก็ได้เจอกับบิลที่กำลังนั่งวาดรูปอยู่ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้ร้องไห้ออกมาเพราะตอนนี้เนี่ยเธอรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตจนสีบนหน้าเนี่ยลอกออกบิลเนี่ยจึงเช็ดสีออกให้และชมเธอว่าสวยมากจากนั้นบิลก็วาดรูปเหมือนให้เบ็ตตี้ซึ่งก็ทำให้ทั้งสองนั้นได้จูบกันทางด้านพ่อที่กลับมาบ้านก็ไม่เจอใครอยู่บ้านก็แปลกใจที่ทุกอย่างเนี่ยไม่เหมือนเดิมมื้อเย็นที่ต้องกินทุกวันเนี่ยก็ไม่มีแถมตอนนี้เนี่ยฝนจากที่ไม่เคยตกมาก่อนก็ดันตกลงมาในเมืองซะงั้นเดวิดก็กำลังจูบอย่างดูดดื่มกับมาร์กาเร็ตซึ่งวัยรุ่นที่อยู่แถวนั้นก็พากันตกใจกลัวฝนเดวิดจึงพยายามบอกว่าฝนเนี่ยไม่ได้น่ากลัวมันน่ะเป็นแค่น้ำเท่านั้นส่วนพ่อก็ได้ไปหานายกเทศมนตรีว่าเกิดเรื่องแปลกๆกับเขาว่ากลับบ้านไปเนี่ยเมียไม่ทำมื้อเย็นไว้ให้นายกนะก็เลยเล่าเรื่องแปลกๆให้ฟังอีกว่าเมียของชายคนนึงเนี่ยใจลอยเผลอทำเตารีดไหม้เสื้อซึ่งก็เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นกันมากเลยนะแค่เตารีดไหม้เสื้อพวกเขาเนี่ยจึงคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างเลยจะจัดงานประชุมหารือกันขึ้น และเมื่อฝนหยุดตกมาร์กาเร็ตเนี่ยเธอก็มีสีสันขึ้นมาครับแต่เดวิดก็ยังเป็นสีเทาอยู่เหมือนเดิมทางด้านแม่ที่กลับบ้านไป ก็ตัดสินใจบอกสามีว่าเธอเนี่ยจะไม่อยู่บ้านแล้วเพราะเธอเนี่ยเบื่ออะไรซ้ำซากแต่พ่อเนี่ยก็ยังห่วงว่าใครเนี่ยทำมื้อเย็นให้เขากินซึ่งเธอเนี่ยก็ได้ไปหาบิลที่ร้านอาหารเวลาต่อมานายกเทศมนตรีเนี่ยได้ออกคำสั่งว่าในเมืองเนี่ยห้ามมีสิ่งที่มีสีสันจนเมืองเนี่ยกลายเป็นขาวดำเหมือนเดิมแต่บิลเนี่ยกลับทำงานศิลปะนูดที่เป็นรูปของแม่เบ็ตตี้ซะงั้นจนผู้คนในเมืองเนี่ยมารุมดูและด่าว่าไม่เหมาะสมแต่ลุงช่างซ่อมทีวีก็รีบเรียกเดวิดเข้าไปหาที่เขาเนี่ยทำจักรวาลเละหมดแล้วจึงบอกว่าจะให้เขาเนี่ยกลับบ้านครับถามหารีโมทที่เขาให้แต่เดวิดเนี่ยก็เดินหนีลุงแม่งเลยซึ่งก็ดันไปเจอกับแม่เบ็ตตี้ที่กำลังถูกพวกวัยรุ่นเนี่ยพูดคุกคามเธออยู่เดวิดเนี่ยจึงเข้าไปซัดหน้าพวกนั้นจนทำให้เดวิดนั้นมีสีสันขึ้นมาครับเพราะเขาเนี่ยได้แสดงความกล้าที่เขาเนี่ยไม่เคยทำมาก่อนออกมาจากนั้นผู้คนในเมืองเนี่ยก็ก่อจลาจลขึ้นลุมถล่มร้านอาหารจนเละไปหมดแถมไปเอาหนังสือที่ห้องสมุดเนี่ยมาเผาทิ้งจนเมืองวุ่นวายและพอเหตุสงบเดวิดกับผู้คนที่มีสีสันเนี่ยก็มาช่วยกันเก็บกวาดร้านอาหารช่วยบิลและเมื่อเมืองเกิดความวุ่นวายนายกจึงออกกฎใหม่อีกครั้งว่าห้ามเกิดจลาจลและให้ผู้ที่มีสีและไม่มีสีปฏิบัติต่อกันอย่างเท่าเทียมแต่ถนนสายคู่รักและห้องสมุดเนี่ยต้องถูกปิดลงแถมยังห้ามฟังเพลงตามใจตัวเองแต่เดวิดเนี่ยก็ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุครับเขาเนี่ยก็เปิดเพลงฟังปกติแถมยังชวนให้บิลเนี่ยไปวาดรูปใส่กำแพงในเมืองอีกจนทำให้บิลกับเดวิดเนี่ยถูกจับติดคุกข้อหาใช้สีสันซึ่งพ่อก็ได้มาเยี่ยมเดวิดที่คุกและได้เล่าว่าแม่ไม่อยู่บ้านหลายวันแล้วซึ่งทุกอย่างเนี่ยไม่เหมือนเดิมจนพ่อเนี่ยงงไปหมดเดวิดจึงบอกพ่อว่าบางอย่างเนี่ยไม่เหมือนเดิมหรอกและบางทีก็อาจไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมจากนั้นเดวิดกับบิลก็ได้มาขึ้นศาลข้อหาฝ่าฝืนพรบฉุกเฉินห้ามใช้สีที่ทำให้เกิดความขัดแย้งแต่เดวิดก็ไม่ยอมรับข้อกล่าวหาและลุกขึ้นบอกกับทุกคนว่าการเป็นเมืองแสนสุขเนี่ยก็ดีอยู่นะแต่มีอีกหลายเรื่องที่ดีกว่าซึ่งเดวิดก็เข้าไปหาพ่อและให้พ่อเนี่ยพยายามนึกถึงเรื่องที่ตัวเองพลาดไปหรือไม่เคยทำซึ่งเขานั้นก็ไม่เคยบอกรักแม่เลยครับและก็ได้ร้องไห้ออกมาจนตัวเนี่ยมีสีสันขึ้นรวมถึงผู้คนในเมืองเนี่ยก็พามีสีสันทุกคนยกเว้นเพียงนายกเทศมนตรีเท่านั้นแต่เดวิดก็เข้าไปบอกให้เขาเนี่ยยอมรับซะว่าไม่มีอะไรเหมือนเดิมแล้วซึ่งก็ทำให้นายกเนี่ยโมโหมากและตัวเนี่ยก็มีสีขึ้นมาเพราะชีวิตเนี่ยไม่เคยโกรธเลยนะแถมในเมืองตอนนี้เนี่ยก็มีสีสันไปทั่วครับทีวีเนี่ยก็มีสีสันแล้วและต่อมาเดวิดก็ตัดสินใจกลับไปที่จักรวาลตัวเองแต่เจนนิเฟอร์ก็ขออยู่ที่นี่สักพักก่อนเพราะเธอเนี่ยชอบที่นี่เข้าซะแล้วบอกอยากเรียบร้อยดูบ้างทั้งคู่ก็กอดลากันและมาร์กาเร็ตก็ได้มาลาเดวิดโดยเอาอาหารไว้ให้กินเผื่อคิดถึงเธอและแม่ก็ได้มาด้วยและได้เอาเสื้อคลุมมาให้พร้อมร้องไห้กอดเดวิดจากนั้นเดวิดก็ได้ใช้รีโมทมหัศจรรย์นำขึ้นมากดใส่ทีวีและตัวเขานั้นก็หายวับไปกับตาซึ่งเดวิดก็ได้กลับมาที่จักรวาลปกติและได้เจอกับแม่นั่งร้องไห้อยู่แม่ของเขาเนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวกับแฟนที่เด็กกว่า9ปีแล้วและบ่นว่าชีวิตของเธอเนี่ยมันเฮงซวยแต่เดวิดเนี่ยก็ช่วยซับน้ำตาให้แม่บอกเดี๋ยวมันก็ผ่านไปทำให้แม่นั้นรู้สึกดีขึ้นเพราะเดวิดเนี่ยแทบไม่กล้าคุยกับแม่เลย จากนั้นผู้คนในเมืองแสนสุขก็ใช้ชีวิตแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงแบบไม่มีวันหวนกลับ และหนังก็ได้จบลงครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับหนังเรื่องนี้ มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 7.5 คะแนน Rotten Tomato 85% ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mozz Video ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ